สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าป้าลุงไว้ลูก ยิ้มงามๆสวัสดีจ้าป้าลุง เบิ่งขี้มูกให้เห็นยัง ป้าพี่พี่โอนเปลิ้นพี่น้องฮ้อนฮ้อนบุญค่ะ ฮ้อนปวดหัวปวดยังเลย สวัสดีจ้าป้าลุงก่อนผู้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 ไม่ใช่ป้าลุงเนี่ย ลิ้นเกิบมาแล้วเอาเกิบมาลิ้นในตะเอิกดิ อยากลงดิน เห็นจังไรก็อยากลงดินเด็กน้อยก็บ่อยู่ บ่อยู่เนาะพี่น้องมันฮ้อนแล้วเพิ่นบ่ค่อยอยู่เนาะ อดเอาแรงอยากอาบน้ำเอกเอกอยู่เพื่อสิค่ำสิมืดแต่ละเมื่อแต่ละมือเพื่อสิผ่านไปแต่ละมือโคตรเมื่อยว่าอลี เอ้าอันนี้เห็นบ่ดิเอ้า <laughs> ฟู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 หันหน้าไปหาป้าลุงฟูอ่ะ ทูจ้าทูจ้าไว้ไว้ลูกไว้ ทูจ้า ทูจ้าทูจ้า ทูจ้าก่อนไว้ไว้ทูจ้าทูจ้าป้าลุงทูจ้า เนี่ย คนขี้ดื้อฮันนี่อยากลงขี้ดินอีกเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้บ่ได้ ลิ้นนี่ชักกะบ่คัก ผู้ไปขี่คอพอดินไป บ่อยากผ่าไปผ่ามา หน้าบ้านเย็นไข้อยู่แต่ว่า มันแดดมันเป็นไข่เป็นหนาวยำแดด เอาของลิ้นน้องให้ลิ้นลายๆอยู่ เฮ้ยเบื่อจะไปใช่ มันฮ้อนเอาเอาเนาะพี่น้อง
อืม เบิ่งทุกคนอยากนอน เบิ่งทุกคนอยากนอน
น้ำกินเจ้ามาจะเอาให้กิน
มันบ่เย็นไปแช่ตู้เย็นไว้ เห็นไหม อืม
เห็นนมหามั้ง
ออกมาลายแท้
พอบ่มีมือแกะแค่แล้วก็เข้าไปแช่ไว้
อ่า
อากาศร้อนเอาอยากกินหลาย เห็นนมนี่เอ้ยกล่องเปล่าก็แห่นอยู่
กินนะนมกล่อง
ใคร
ไปดีได้อพี่น้อง
ใครกิน
กินบ่ กินบ่ไงสิกินบ่ เนี่ยตัวนี้
ยังมั่งและนมกล่อง
ดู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  ดูดูดู
อะไรอะ
ดู โอ้ดูเป็นเว้ย
เป็นทะเลเอานมจืดให้กินโบดทิมเบิดกินหวานไม่ต้องให้กินลายเกินไป
อุ้ยสั่นขนด้วย
คือขนาดเลย
นี่บ่
คือขนาด
ฮะ
สั่นคนเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
มันเย็นจะโหดว่าจากเว้ย
อืม
มันเย็นเกินไปก็บ่ดีนะให้เด็กน้อยกิน เย็นช่ำใดช่ำหนึ่ง
แค่ผ่าแล้วมั้ง
อันนี้ค่ะผ่า
สั่นขนอุ้ยคืออะไรนะ คนคืออะไรนะ
แซ่บนะเนาะ
ใช่ป่ะ
ผู้ใหญ่ก็กินน้ำกินผู้เดียวหลายโพดนะ ใจชื่อกินนมให้นมจืดไทยเดนมาร์กมาให้กินค่ะ บ่กิน อยากกินนมหวาน นมหวานนี่มั่งขนาด
นี่นี่
เข้าไปไว้กัดเป็ด ซื้อมาผู้ใหญ่กินนะ บ่แม่นซื้อมาให้มิวกี้ นมหวานบ่อยากให้เพิ่นกินหลาย อยากกินขนมน้ำเนาะกินเข้าใจดีอ่ะ ดีก็คันโพดบ่เลยค่ะ บ่อยู่บ่ค่อยอยู่ มันฮ้อนมันอ้าวบ่ค่อยอยู่เล็กน้อยก็มีแต่แอวมีแต่ไห้
นี่กินตัวนี้เห็นเบิดไหม
ป้าเฮ็ดหยังก็แอวอยู่แต่ละมื้อเพื่อสิค่ำสิมืด กว่าสิผ่านไปได้แต่ละมื้อเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
อ้าวเพิ่นเห็นกล่องเปล่าที่เขาเจ้ากินแล้วเด้เพิ่นก็ จับมากัดมาหยุกกิน เห็นกล่องเปล่าค่ะ
อืม ใช่ป่ะ
ตะบิดว่าฮัดให้กินแต่จืดหั้นแหละแต่ว่า ฮัดปุ๊บก็บ่กินปั๊บแล้วได้จืดก็ได้ หวานก็บ่ค่อยให้กินดอกตอนให้กินนมจืดแต่ก็ บ่กินจืดค่ะนอกจากใส่ขวดนมให้กินกิน ให้ดูดกินจั่งซี้บ่กิน แต่พอมา บัดหวานรู้จักแต่แท้ว่านมหวานค่ะ อุตส่าห์แบบว่าเอ้ยจะพาให้เพิ่นกินตัวหวานว่าหั่นเนาะหัดให้กินจืด
อันนี้
ขนาดตอนยังบ่ได้กินหวานจักเทื่อก็ยังบ่กินจืด บัดนี้ เห็นว่าเพิ่นบ่กินจั่งใดเพิ่นก็บ่กินแล้วก็เลยเอาหวานให้กินซะ แต่ว่าบ่อยากกินหลายนั่นแหละก็ซอย
อ้าวสิเบิดแหละ
เบิดได้ได้ว่าหันยังดูดนมดีน่าค่ะ กล่องละร้อยแปดสิบมิลลิลิตรยังเกลี้ยง อันนี้ร้อยยี่สิบห้านึง เท่ากับสี่ออนนมกล่องน้อยนี่นะ เท่ากับนมสี่ออนมิวกี้กินนม หกเจ็ดออนเดียวดิบางเทื่อก็หกบางเทื่อก็เจ็ด
บ่บ่เฮ็ดจังซั่น บ่บ่เฮ็ดให้มามามา อ่ะ
ฮ้อนอ้าว
อ่ะนี่นี่ เขาเขาเบิ้ลแล้วกันเนี่ย
พอดีมันจะกินกล่องใหม่เดี๋ยวไปเชื่องเลย
แล้วบอกจะเอามาเปิด
พอดีจะกินกล่องใหม่นะกินลายกันมาพอดีเลย
เอาเขาไปไว้ไหม นี่เอาตัวนี้ อันดูตัวนี้เห็นเบิ้ลนะ เอาเลย
น่ะ นี่ เอาใจยากกันเถอะได้
หมดได้สิมาจื้อมันฮ่าฮ่าฮ่า
บุตรและสิมาตึก มิวกี้กินวัดกล่องหนึ่ง
เบิดเลย อ่าตัวนี้ ตัวแห้งตัวนี้
ก็คือจักอีกแล้วนะมันลีนี่ เห็นรถเห็นรถโหให้เลยและ พูด ใจเองใช่ย่อยนะจ๊ะคนน้อยๆนี่ บ่อิ่มที่ลง กินนมมันในขวดมากินดีเลยนี่ ติดตามจะเข้าไปเลยเด้อเด้อ เอ๊น้ำเย็นจัดจะไปให้กินเด้อคนน้อย
เออ
โอ้ยเจ็บท้อง เห็ดเพียงหลุดนะป้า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 
แล้วจับปากมันสิ
ฮะ ยินเสียงแม่บ่ได้เลย
มัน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 
จะล่างอยู่บ่ไอ้แพ้วอ่ะ
มือจักก้นมาบ่จักไหม
มือจะล่างอยู่บ่มาต่อยปาก คนแห่งเห็ดได้
จะเขียดนี่ เออ น่ะ
แบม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 
อ่าหมูเห็นมันก็เฮ็ด
เออ
เห็นไหม
โอ้ยอยากมานะแม่อีกเลยโอเคนะพี่น้องมิวกี้กับติดแม่แห้งไรอยู่น้ำพ่อก็ไปยังไปอยากอยู่นะ อันนี้ฮะอยู่น้ำไผ่ก็บ่ได้ ผมพอคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าไว้สวัสดีจ้าไว้ลูกไว้
สวัสดีจ้ามิวกี้สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ามากินนมเลย
ลองจับมือเพิ่นเด้อแพรวเพิ่นจะพืชออกมาลองจับมือเพิ่นสวัสดีจ้าเด้อสวัสดีจ้าเออ
สวัสดีจ้าจ้าจ้า อยากกินบ่นม
สวัสดีจ้าไว้
สวัสดีจ้าสวยๆไว้
ขับจะกินขนมมาไว้ทุจ้าสวัสดีจ้า
สุพรสุพร
เฮ้ ทุจ้าทุจ้า <laughs> อย่าเฮ็ดสิ ไปแล้วพี่น้องมิวกี้บ่อยู่แล้ว